Sound check and test one two check.
แหลมมา เบสมา เบสมา
One two check.
เบสมาครับ
Check.
สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวแอมป์จิ๋วตัวนี้กันดีกว่าครับ นี่ โอ้ ไม่ชัด Hi-Fi Power Amp แหมตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะ ถูกถูกถูกมากเลย ไม่รู้มันขายเอาอะไรกัน ต้นทุนก็คงไม่มีอะไรมากครับตัวนี้ แล้วก็ข้อดีคือคุณไม่ต้องไปทำแผ่นเพจอะไรให้วุ่นวายเลย ถ้าคุณมีตู้ลำโพงเก่าๆ เช่นตู้อย่างนี้ หรือว่าเป็นตู้พวกมินิคอมโปหรือลำโพงอะไรแล้วแต่ที่เป็นตู้เปล่าแล้วไม่ได้ใช้งานน่ะ แล้วคุณเสียดายไม่อยากจะเอาตู้ไปทิ้ง เช่นตู้นี้จริงๆผมจะไปทิ้งแล้ว อืม เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าตอนแรกผมก็นึกว่าเสียงไม่ดีจริงๆเสียงมันดีอะ <laughs> ที่เสียงไม่ดีเพราะว่าแอมผมมันแรงไม่พอครับ มันขับไม่ออก ผมก็เลยเอาตู้ตัวเนี้ยรื้ออุปกรณ์มาออกมาหมดเลย แล้วก็ทำมาเป็นตู้ test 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 ลำโพงแทนครับนี่ตัวนี้ก็เลยเอาไว้ เอ้ย เอาไว้ test แอมอืม ไว้ test แอมแทนครับ ก็คือเราก็วันนี้เราก็เลยมา test แอมตัวนี้กันครับ นี่ แอมตัวนี้จะเป็นแอมอะไรก็ไม่รู้ แต่ก่อนเขาจะเรียกกันเป็นแอมจิ๋วนะ ยุคแรกๆอ่ะจะเป็นแอมตัวแอมตัวนี้ออกมาขายเลย ราคาแรกๆนะอยู่ประมาณสองร้อยเลยนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเหลืออยู่แค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเองครับ ตอนนี้มันจะมีหลายรุ่นเลยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่นนี้รุ่นที่มันเป็น <coughs> เป็นแบบว่าแจ็ค อาร์ ซี เอ เสียบสัญญาณเข้าได้ แล้วก็มีบลูทูธ แล้วก็จะมีบางรุ่นที่ไม่มีแจ็คตัวนี้ แต่ว่าจะเป็นไมค์ เป็น เป็นรูไมค์อ่ะ เป็นรูไมค์ให้เราเอาไมค์เสียบอ่ะ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่นเอาไมค์เสียบ ราคาจะพอๆกันนะ ทั้งรูไมค์เสียบกับสัญญาณ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่ง ราคามันจะแพงกว่ากันหน่อย ก็จะมีทั้งไมค์ด้วย ไมค์เสียบได้ด้วย แล้วก็มี Line in เอ ยู เอ็กซ์ อย่างนี้ด้วยครับ แล้วก็มีบางรุ่นที่มันใหญ่โตกว่านี้ มีหลายรุ่นมากเลยครับ ก็ราคาก็จะแตกต่างกันไป แต่สำหรับวันนี้เรามารีวิวตัวนี้กัน ตัวนี้ราคาจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะ ใครสนใจเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ข้อดีของตัวนี้ก็คือมี ยู เอส บี ด้วย เราสามารถเล่น ยู เอส บี ได้ ถึงมันจะเอียงๆไปหน่อยเราก็เสียบได้อยู่นะ เสียบการ์ดได้ครับ ไมโคร ยู เอส บี เสียบได้ แล้วก็ช่องนี้เป็นช่อง มันบอกว่าเป็น ไอ อาร์ แต่จริงๆมัน มันไม่ใช่นะครับ มันเป็นแจ็คเหมือนหูฟังน่ะ เนี่ย เหมือนไม่ใช่ดิ มันเหมือนเป็นแจ็คของรีโมทน่ะ เหมือนว่าบางทีแอมเราเอาไปประกอบไว้ข้างหลังตู้ใช่ไหม ใช่ไหมไปประกอบหลังตู้แล้วเราจะกดรีโมทยังไงล่ะ กดไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องมีสายเอารีโมทนะไปไว้หน้าตู้ครับ เสียบอันนี้ แต่มันไม่แถมมาให้นะ สายรีโมทไม่แถมมาให้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้นะก็จะเป็นช่องรับรีโมทตรงรูนี้ อืม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มที่ไว้ control เพลงกรณีที่เราเล่น ยู เอส บี หรือว่าต่อบลูทูธอ่ะ เราก็สามารถกดเพลงเพิ่ม volume ได้ กดค้างก็จะเพิ่ม volume หรือว่าเปลี่ยนเพลง นี่ครับ กดเอาตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้สามารถปรับ volume ปรับระดับเสียงได้ ปรับเสียงแหลม แล้วก็ปรับเสียงเบสได้ด้วยนะ เห็นไหม เห็นมันตัวกระจอกก็ก้อยราคาอยู่แค่ร้อยยี่สิบบาทเนี่ย มันก็ทำอะไรได้หลายอย่างนะ แล้วก็รองรับตัวไฟตั้งแต่ สิบสอง โวลต์ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์เลยครับ ตัวนี้ และที่สำคัญมันมี เอ ซี Mode ด้วย คือเราก็เอาปลั๊กมาเสียบอย่างนี้ได้เลยครับ เนี่ย มันน่าจะแถมปลั๊กอยู่ มันแถมปลั๊กอยู่นะครับ เนี่ย เราก็เสียบปลั๊กอย่างเงี้ยไปเลย แล้วก็ใช้งานได้ทันทีเลยครับ ไม่ต้องไปซื้อแบตเตอรี่ให้วุ่นวายอะไรเลย ส่วนสเปคของมันน่ะเหรอ ผมบอกให้วัตต์พวกเนี้ยไม่วัตต์ไม่เยอะหรอกครับ เพราะว่า เพราะว่าอะไรนั่นเหรอ เพราะว่าราคามันถูกไง เนี่ย วัตต์มันไม่เยอะหรอกครับ สเปคผมว่าน่าจะอยู่ยังไงก็ไม่เกิน ห้าสิบ วัตต์แหละ อาจจะได้สัก ยี่สิบสามสิบ วัตต์นะ เพราะว่าอาจจะเป็นข้อจำกัดของชุด power supply มัน power supply มันแบบ ถ้าวัตต์มันเยอะมันก็จะงบประมาณมันก็จะบานปลายใช่ไหมล่ะ มันก็เลยคงทำมาไม่เยอะครับ คิดว่ายังไงไม่เกิน ห้าสิบ วัตต์อยู่แล้ว แต่อยู่ที่ว่าอาจจะอยู่แค่ ยี่สิบสามสิบ วัตต์แค่นั้นแหละ จากการคาดเดาของผมเองนะ นี่ ทีนี้ผมว่าจะถอดให้พวกคุณดู แต่ว่า แต่ว่ามันจะต้องไปบัดกรีไง ถ้าจะถอดคือมันจะต้องไปบัดกรีเอาสวิตช์มันออก เนี่ย มัน มันติด ติดสวิตช์ไอ้ตัวนี้ไว้ เนี่ย เนี่ย มัน มันต้องบัดกรีออกก็เลยไม่แกะให้พวกคุณดูแล้วกันเนาะ ดูแค่นี้กันไปก่อน นี่ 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 ส่วนด้านหลัง ด้านหลังจะเห็นได้ว่ามันมี output สองอันนะ จริงๆหลายคนอาจจะโดนหลอก โดนหลอกไปแล้วแหละ เพราะว่าบางคนมันดูว่า เฮ้ย มีสองอันก็ต้องเป็นสเตอริโอ แต่ความจริงไม่ใช่นะครับ แอมป์ตัวนี้เป็นโมโนครับ ก็คือแจ็คข้างหนึ่งเนี่ยมันเอาไว้ต่อเสียงลำโพงดอกที่เป็นดอกเบสกับดอกเสียงกลาง เนี่ย เบสกับเสียงกลางก็เสียบเข้าไปเลย ส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นต่อกับลำโพงเสียงแหลม ก็คือเราสามารถต่อกับลำโพงเสียงแหลมไปได้เลยนะ โดยไม่ต้องใช้คาปาน่ะ ไม่ต้องใช้คาปามาตัดเสียงเบส เพราะว่ามันจะมีวงจรที่มันจะตัดเสียงแหลม ไอ้ตัดใส่คาปาอยู่ในบนบอร์ดนี่ไปแล้วอะ แต่บอร์ดนี้มันอยู่ตรงไหนแค่นั้นแหละ ต้องดูบางรุ่น อันนี้มันอาจจะเป็นรุ่นเก่า ถ้าเป็นรุ่นใหม่เราจะเห็นคาปาเลย ว่ามันใส่ค่าอยู่ที่เท่าไหร่ ก็คืออันนี้สำหรับลำโพงดอกที่เป็นเสียงเบสและเสียงกลาง ส่วนเสียงแหลมก็จะเป็นอันนี้ แต่ถ้าเราไม่มีแหลมเราก็ไม่ต้องต่อ แต่ถ้าเรามีแหลมก็ต่อไปด้วย เนาะ ส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ นี่ชุดภาคจ่ายไฟมัน เนี่ยภาคจ่ายไฟ เนี่ย ส่วน power amp มันจะอยู่โซนประมาณตรงนี้ครับ เป็น ไอ ซี เบอร์อะไรก็ไม่รู้เนาะ เปิดแฟลชได้ไหมเนาะอ๋อเปิดแฟลชได้ครับ นี่ พอเห็นอยู่นะ นี่ ไอ ซี power amp จะอยู่ข้างในนู้นน่ะนั่นน่ะตรงปลายนิ้วผมอะ power amp เนี่ย ตัวนี้นะส่วนไอ้นี่ก็จะเป็นชุดพวก main ไอ ซี อ่ะ ชุดพวก control แล้วก็พวกชุดบลูทูธด้วยครับเนี่ยจะอยู่ในของชุดนี้นะ เนี่ย ส่วนเราจะโมก็คงโมอะไรได้ไม่มากหรอกครับไม่รู้จะโมอะไรเหมือนกัน คงไม่โมอะไรมันหรอกครับใช้เดิมๆดิบๆไปเนี่ยแหละ ส่วนสายเส้นนี้ที่มองเห็นอันนี้เป็นเสาอากาศนะ มันเป็น เป็นเสาอากาศ เอฟ เอ็ม อ่ะอืมมี เอฟ เอ็ม ด้วย ตัวนี้ครับ เนี่ย มันบอกอยู่ใช่ไหม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Antenna เสาอากาศ ตัวนี้ มันก็ต่ออยู่ คือมี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ให้ให้เราฟังเพลงกันด้วยครับกรณีที่เราไม่มีบลูทูธ โอเคเดี๋ยวเรามาลองเสียงกันดูดีกว่า ตอนนี้ผมต่อสายไว้แล้วนะ นี่ ต่อสายโดยผมต่อต่อเฉพาะแค่ชุดนี้นะครับแค่ชุดชุดลำโพงสี่ดอกเนี่ยหนึ่งสองสามสี่สี่ดอกแค่นั้นนะส่วนไอ้ sub bass ที่อยู่ในนี้ไม่ต่อนะ ต่อแค่ชุดนี้พอเป็นเสียงเสียงกลางอะเสียงกลางกับเสียงแหลมพอแล้วครับขนานกันหมดเลยสี่ดอกนี้ นี่แล้วผมก็เอามามัดรวมกันตรงนี้ไปแล้ว เนี่ยมัดรวมกันตรงนี้แล้วก็เป็นสายออกมาอย่างนี้นะ ทีนี้มาฟังเสียงกันดูดีกว่าเสียงจะเป็นประมาณไหน นี่ เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป นี่ อันนี้ผมจะใช้ไฟจากแบตเตอรี่ก่อนนะขี้เกียจเดินปลั๊กไฟ เดี๋ยวไฟดูดเอาด้วย มันอันตรายหน่อยนะครับมันจะมีจุดนี้ที่เราจะต้องระวังกันนิดหนึ่งกรณีที่เราใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะมันอันตรายอยู่นะ เนี่ย มันก็บอกมีคำเตือนหน่อยนะ เนี่ยเห็นปะอันนี้ถ้าภาษาอังกฤษมันบอกเนี่ยเป็นคำเตือนครับเสี่ยงที่เสี่ยงที่จะโดนไฟดูดนะครับห้ามเปิด เนี่ย เพราะว่าอะไรนะเหรอนี่จุดนี้เอาไฟสองร้อยยี่สิบเข้า แล้วมันก็จะต้องผ่านสวิตช์ใช่ไหม นี่ครับจุดเนี้ยมันเปิดอยู่เพราะว่ามันต้องเปิดให้บัตรคีย์ถ้าคุณเสียบปลั๊กนะแล้วเอาเอามือไปโดนเนี้ยตื้อตื้อตื้อ <laughs> ช็อตตายห่าเนี่ย อันตรายนะครับ ผมบอกไว้ก่อน แนะนำว่าถ้าใครซื้อมาเห็นร่องอย่างเงี้ยให้หาเทปอะไรมาแปะบางๆไว้หน่อยดีกว่าครับ safety เราไว้ดีกว่า แต่นี้ เราไม่ใช้อยู่แล้วผมจะใช้ไฟจากตัวนี้นะยี่สิบโวลต์ นี่เอามาเสียบ แล้วก็มาลอง test เสียงกันดูครับผม มา เปิดแล้ว ไฟตรงนี้มันจะกระพริบอยู่ นี่ เดี๋ยวลองเชื่อมต่อกันก่อนนะ เราเอาขวัญใจคนขายแรงกันเลยดีกว่า test กันบ่อยๆ นี่ เพลงขวัญใจคนขายแรงกันไปเลยของเพลงของคุณราชันตะวันแดง เสียงมา เป็นไง เสียงใช้ได้อยู่นะ มันสามารถปรับเบสปรับแหลมอะไรได้ด้วยนะ นี่ นี่ผมจะเบามันก่อน เดี๋ยวเราจะเอาเบสขึ้นมานะ
กำแพงโรงงานทอดผ่านบังตา
เอาแหลมขึ้นมาก่อน แหลมมา
ปิดภาพของน้องตรงหน้า
เป็นไง แหลมแหลม
แต่ว่า
เบสมา
ไม่อาจกั้นใจ พี่ยังยืนมองส่งน้องลับตาเข้าไป สองเราต่างเป็นแรงใจ
นี่
ความหวังแม้ไกลสู้ทน
เสียงใช้ได้นะครับผม
แรงงานจนจนของคนก่อสร้าง
ราคาไม่แพงครับ ร้อยยี่สิบบาทเอง โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนเพลงกันหน่อย เอาเพลงที่มันเป็นเบสหนักๆเนาะ เอาเป็น test sound แล้วกันเนาะ เอา test sound ที่ผมใช้ test กันบ่อยๆแล้วกัน test sound เพลงนี้ครับ เอาที่มันไม่โดนลิขสิทธิ์เนาะ ลองเพลงนี้แล้วกันครับ เสียงจะเป็นยังไง มาฟังกันครับผม เดี๋ยว นี่เพลงนี้ผม test บ่อยอยู่ ไม่อยากเปิดดังมากนะ เดี๋ยวข้างบ้านจะโวยวาย นี่ เดี๋ยวดูนะ แหลมมา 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 เป็นไง
Sound check and test one two check.
แหลมมา เบสมา เบสมา
One two check.
เบสมาครับ
Check. One two check.
โอเคนะ ไม่อยากจะเทสมากครับ เดี๋ยวข้างบ้านจะโวยวายครับผมดึกแล้ว <laughs> เพราะว่าตอนนี้มันนี่ครับ ดูเวลากันด้วยครับ เที่ยงคืนกว่าแล้วครับ ก็เลยทดสอบให้ประมาณนี้แหละ แต่แต่เสียงยังไงก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เป็นเหมาะสำหรับคน เริ่มต้นน่ะ เริ่มต้นที่จะ ประกอบแอมป์บลูทูธเล่น หรือว่ามีลำโพงบลูทูธเหลือๆ มีลำโพงเหลือๆ แล้วเราก็ซื้อตัวนี้ไป ต่อใช้งานได้เลย เพราะว่าเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กและใช้งานได้ทันทีครับ ไม่ต้องไปซื้อแบตเตอรี่อะไรให้วุ่นวาย โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ใครสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ เดี๋ยวจะทิ้งหลายๆแบบไว้เลยแล้วกัน ไปลองเลือกเอาแล้วกัน อย่างที่พวกคุณชอบ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม